ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พ่อเนสกับ
กับน้องยิฟฟี่
ก็จะมาเล่นมายากลให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับ เหมือนอย่างที่พ่อเนสเล่นตะกี้เลยนะ พ่อเนสจะเอาหนังยาง
มัดกับมือ
มามัดกับปลายปลายนิ้ว ทั้งสี่นิ้ว
ใช่
ปลายนิ้วทั้งสี่นิ้วอย่างเงี้ยแล้วพ่อเนสจะเสกให้มันกระโดดมาอยู่นิ้วโป้ง โอ้มาลึกกุยลึกกุยเพียง มาแล้วครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ
ด้านหลังมันเป็นหนังยางเยอะแยะ
หนังยางเยอะแยะเหรอเดี๋ยว
ใช่ด้านหน้ามันจะเป็นหนังยางแผ่นเดียว
โอ้โห งั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยดีกว่า เผื่อใครอยากได้ไปเล่นกับ
พี่ปานาอา
กับลูกกับหลานเพื่อความสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวพ่อเนสจะมาเฉลยให้เลยแล้วกัน อันดับแรกนะครับ แล้วก็หนังยางรัดเข้าข้อข้อมือแบบนี้นะ
ใช่ใช้หนังยางแค่เส้นเดียวนะครับ
ไม่ใช่ใช้หนังยางเส้นเดียวแล้วทีนี้ก็ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาหนีบอย่างนี้ หนีบอย่างนี้ แล้วพอเสร็จมาปุ๊บหนีบเอาย้อนกลับมาข้างหลังแล้วก็เอามาพันใส่
นี่ ใช่ สี่นิ้ว
อ่าปลายสี่ปลายนิ้วสี่นิ้วนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะแล้วทีนี้เราก็จะเสกอมแล้วก็เพียง ประมาณนี้ครับทุกคนลองเอาไปเล่นกันดูได้ครับ ถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องพี่ด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย